เหรอ
นางโดนอีกตัวทำร้าย
เป็นอะไรเนาะ
แกมันไม่ได้มีแต่สาหร่ายเคลเว้ย มันมี Port Jackson shark ด้วย ดูดิ ดูดิ เป็นปลาทองแล้วอะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ SEA★LIFE Bangkok นะครับ หลังจากที่ปิดโควิดไปพักใหญ่ๆเลย วันนี้ก็ใช้ตั๋วปีกลับเข้ามาดูอีกรอบ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีตัวอะไรใหม่หรือว่าใครหายไปบ้าง ไปติดตามกันดีกว่าครับโอ้น้อง yellowtang เมื่อก่อนไม่เท่าไหร่นะ ปรากฏว่าตอนนี้พุ่งไปเจ็ดแปดพันแล้วอะตลาดปลาบ้านเราเรียกบอเนียว แต่ว่าทางวิชาการเขาเรียกปลาเฉียวหิน ถมตู้ได้ดี อันนี้ตู้ที่เคยเป็นปะการังอ่อนเป็นซีเนีย ตอนนี้ก็เปลี่ยนเนาะกลายเป็นเห็ดขนเขียวอะไรเต็มเลย ปู เมื่อก่อนเหมือนมีเยอะกว่านี้เนาะเหลืออยู่ตัวเดียวเองอะน้องวัว น้องวัว น้องวัว มีน้องวัวเก๋ๆอยู่หนึ่งตัว น้องวัว น้องวัวอะไรไม่รู้ ไม่รู้ใช่ orange line tiger หรือเปล่า วัวส้มหรือเปล่า แต่ว่าน่ารักมากเลย ตรงนี้เคยเป็นน้องหมึกยักษ์นะครับ ซึ่งก่อนจะปิดโควิด น้องหมึกยักษ์ได้หายไปแล้ว ตอนนี้เป็นปลาอย่างอื่นมาแทนเฮ้ยกำลังว่ายมาเร็วมาเร็วมาเร็ว wolf fish หรืออะไรไม่รู้นี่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 เฮ้ยตอนแรกว่าน้องน่าเกลียดนะ แต่ตอนนี้น้อง interaction กับเราดีมากเลยอะดูสิ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ตู้ที่ผมชอบมากๆตู้หนึ่งก็คือตู้ที่ลึกหกเมตรเนี่ย มันมีปลาอยู่ตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆก็คือปลานโปเลียน นโปเลียนแบรสนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนจะโตขึ้นมากอยู่นะ แต่หลบมุมจังเลยเนี่ยดูสิ หลบมากเลยปกติมันจะคึกคักกว่านี้อ่ะ แล้วตู้นี้นะครับผมก็งงๆว่าปลาผีเสื้อหายไปไหนหมด ทำไมกลายเป็นปลาข้าวเม่าน้ำลึกข้าวเม่าตาโตอะไรสักอย่างเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่แต่นี่ผมเห็นตัวหนึ่งแปลกดี สีขาวจั๊วเลยเนี่ยดูสิดูสิ สีขาวจั๊วเลย เออแปลกดีนะครับ ตู้นี้กลายเป็นมหกรรมเม่นทะเล เม่นเต็มเลย อันนี้ดาวหนามเพิ่งมาเดิมไม่มี ใหญ่มาก น่ากลัวมาก แต่ก็น่าจิ้มมาก <laughs> อุ้ยตู้ปลาสับปะรด สาหร่ายเคี้ยวหายไปแล้ว เหลือแต่โล่งๆเฮ้ยเราว่ามันเหมาะกว่าเดิมนะ มันดูแบบเป็น คลีนคลีนแบบโรแมนต์ ตรงนี้โซนน้ำจืดนะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ มีจับตู้ใหม่บ้าง แล้วก็มีปลาใหม่ บ้าง หมุนเวียนเนาะ แต่ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนคอนเซปต์อะไรพิเศษ อยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงปะตามมาดิ เป็นตู้ไม้น้ำหมดเลย แต่ยังไม่มีตัวอะไรปะ มีตัวอะไรปะ Vampire fish เราว่าโตขึ้นมากเลยแวมไพร์ หน้าปิดโควิดเพราะไหร่เปิดมายังเหม็นเหมือนเดิม มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ มันรู้ว่าคนให้ข้าวต้องมาจากข้างในอ่ะ ฮัลโหล ไม่สนเลย ทำไมน้องคันจังเลยล่ะ อือหือ อือเอ้ยคัน โอ้ยคัน โอ้ยคัน โอ้ยคัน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  โอ้ย ส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้ร้างกระลงกระลังหน้างอนหายหมดเลย ตรงนี้ตู้เพนกวินเราเจอแล้วว่าสาหร่ายเคลป์ที่ ที่ตู้ปลาสับปะรดหายไปไหน มันอยู่ที่นี่ มันมาอยู่กับเพนกวิน แกมันไม่ได้มีแต่สาหร่ายเคลป์เว้ย มันมี Port Jackson shark ด้วย ดูดิ ดูดิ มันเคยมีมาก่อนเปล่าไม่รู้ว่า แต่มันเราเพิ่งเห็นน่ะ ตัวใหญ่มาก เนี่ยปกติก็จะเห็นแค่หางแค่เนี้ย <laughs> เมื่อกี้โชคดีนางว่ายให้ดู คุณลุง คุณลุงยังอยู่ คุณลุงปะวะ เออไม่ใช่คุณลุงคุณป้า คุณป้ายังอยู่ เรากำลังจะไปถึงบิ๊กแทงแล้ว มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเปล่า ไม่รู้ ทาดา มะนาว มะนาวต่างดุด จะเขี่ยไข่นางอะ พี่ไพน้องมาแล้ว พี่ไพคิดถึงน้องไหม ผีเสื้อสมุทรกลับมาแล้ว อันนั้นคือทองปะแต่ว่ายไม่ไหวแล้วนะ เป็นปลาทองแล้วอะ ตรงนี้โซน Big Tank ครับ ก็เหมือนเดิมยังอลังการเหมือนเดิมยัง ตัวที่อยากดูก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะ ทั้งฉนากทั้งเอ่อโลนันโลนินยังอยู่เหมือนเดิม ฉลามเสือทรายฉลาม ครีบดำก็ยังอยู่ นู่นฉนาก สอง อุ้ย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  อุ้ยนางโดนนางโดนอีกตัวทำร้าย ตรงนี้โซน Big Tank ครับ ก็เหมือนเดิมยังอลังการเหมือนเดิม ฉลามเสือทราย นางโดนอีกตัวทำร้าย ตัวผู้กับตัวผู้ตีกัน นี่ไง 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 ตัวผู้กับตัวผู้ตีกัน นางโดนไล่ นางโดนไล่ ยอมแล้ว เนี่ยจะเห็นว่ามันผอมกว่าอีกตัว โอ้ยไล่ชัดๆเลย ใช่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  ไล่กันเห็นเห็น คลีบแหว่ง อ่ะปลายปลายหาง ปลายหางจะเป็นจุดที่โดนแทะ ลองดูปลาย ปลายสุดของหางเลยจะเป็นแผล นั่นนะ เดี๋ยวดูปลายหางจะเป็นแผล เห็นปะ ฉลามชนิดนี้คือตัวผู้มีปัญหามาก ตัวผู้ก็ไล่กันเป็นโดมิแนนต์ ถ้าอยู่กับตัวเมียก็คือเอากันตลอดจนตัวเมียไม่ได้กิน จนทนไม่ไหวตาย
ก็ลูกดกกัน
ต้องแยก ไม่อย่างนั้นคือต้องมีตัวเมียแบบตัวเมียเยอะๆแล้วตัวผู้ตัวเดียว มันจะได้ไปไล่หลายๆตัวจะได้พักบ้าง ยังไล่ไม่เลิกเลยอะ ยังไล่ไม่หยุดเลย ครับ ก็วันนี้นะครับที่พาทุกคนมาที่ SEA★LIFE Bangkok ที่อยู่ใต้สยามพารากอนเนี่ย ก็ตอนนี้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้ว เรียกว่าที่เนี่ยมาแต่ละครั้งก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆให้ให้ได้น่าสนใจตลอดเลยนะ ถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ย ผมว่าซื้อตั๋วปีก็คุ้มเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็สัตว์ที่เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเปิดดำเนินการหรือว่าปิดดำเนินการจากโควิดอะไรก็แล้วแต่สัตว์มันยังต้องกินต้องอยู่ ถ้าหากว่า มีคนท่องเที่ยวมีเงินเข้ามาเติมเนี่ย ก็จะช่วยทำให้สัตว์อยู่ดีกินดีมากขึ้นเนาะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่าใครชอบซื้อตั๋วปีคุ้มเชื่อผม คุ้มมากจริงๆ เออ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากมา มาได้เลย วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ถ้าหากว่าชอบไม่ชอบยังไงติชม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนุกไหมกับการมาเป็นตากล้องครั้งแรก
พังไหม ใช้ได้ไหม
สนุกไหมกับการเป็นตากล้อง
สนุก สนุกกว่า
จากเป็นดาราหลักของช่องแล้วก็
ใช่ สนุกกว่าเป็นดาราหลักเยอะเพราะว่าวันนี้อดวันนี้อดเป็นดาราหลักเพราะว่าไม่ได้เขียนคิ้วมา
จริงเหรอ
ขออนุญาตให้ดูคิ้วแค่นิดหน่อย